สวัสดีครับ ผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับผมคลิปนี้นะครับ ก็มาเก็บพริกนะครับ กะเหรี่ยงนะครับ หรือว่าพริกเครือนะครับ จะเอาไปส่งแม่ค้าในตลาดนะครับผม นะครับ ได้หนึ่งกิโลนะครับ นะครับ วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ จะมานำเสนอนะครับ แนวความคิดนะครับส่วนตัว นะครับ แนวความคิดส่วนตัวนะครับ ไม่มีในหลักวิชาการใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผม นะครับ เป็นความคิดส่วนตัว ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ ประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับ นะครับ เมื่อพริกนะครับมันต้นใหญ่แล้วนะครับ มันต้นใหญ่อายุเริ่ม มากขึ้นนะครับ มันก็จะ พริกมันก็ แตกกิ่งแตกก้านนะครับ สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่เกือบจะเท่า เท่าหน้าผากผมแล้วนะครับนะครับ เกือบจะเท่าหน้าผากผมแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ยัง ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็ยังสูงขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบทรงต้นสูงนะครับ ก็จะ รู้สึกว่าดีนะครับ เช่นผมนะครับ ชอบทรงต้นสูง รู้สึกว่ามันง่ายนะครับ เก็บผลผลิตก็ง่ายเก็บเอาง่ายเลยนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับ พุ่มต่ำจะมันจะเก็บ รู้สึกว่ามันต้องก้มนะครับ ปวดหลังปวดเอวนะครับ นะครับ ในในส่วน ส่วนตัวนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับนะครับ แบบต้นนี้นะครับ มันก็จะต้องก้มแบบว่าเรียกว่าก้มแบบ หลังงองอ นะครับ มันก็จะทำให้เจ็บหลังปวดเอวครับ ผมนะครับ อยากเสนอนะครับ แนวคิดนะครับ คือนะครับ การแต่งกิ่งข้างล่างนะครับนะครับ พริกนะครับ เมื่อมันต้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้นกิ่งข้างล่าง เราเก็บผลผลิตออกไปแล้วนะครับ มันก็จะ ถูกกิ่งข้างบนบดบังนะครับ มันก็จะมีการแตกกิ่งใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ มันแตกกิ่งใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ส่วนกิ่งข้างล่างที่เป็นกิ่งเก่าแล้วนะครับ ไม่มี ผมว่าไม่ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ถ้าเก็บไว้ก็จะเป็นภาระของ ของต้นพริกนะครับ มันจะเป็นภาระมันจะต้อง เอาน้ำเอาปุ๋ยมาเลี้ยง แล้วก็ไม่ไม่ค่อยจะติดดอกออกผลนะครับ คือกิ่งข้างล่างแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้ก็รังแต่จะทำให้ โรคแมลงเข้ามาชุกชุมมาเป็นที่อาศัยนะครับ ก็จะ ขยายพันธุ์นะครับ แพร่ระบาดนะครับ ก็เลยนะครับคิดเห็นนะครับ มีความคิดเห็น ว่าต้องเอาออกนะครับนะครับ ควรจะเอาออกนะครับ นะครับ ควรจะเอาออก ทิ้งไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อยู่ข้างล่างแบบนี้ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกครับนะครับ นะครับ เอา ถ้ามัน นะครับ ถ้ามันแตก ข้างบนเราก็ปล่อยไว้แบบนี้นะครับ มันมันแตกขึ้นมา มันมีกิ่งขึ้นมาแล้วก็มีดอกมีมีผล นะครับ เราก็จะเอาไว้นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าตัวนี้นะครับ ที่มันชี้ลงข้างล่างนี้มัน ไม่มีประโยชน์นะครับนะครับ เด็ดออกเลยนะครับ ถ้าใครมีกรรไกรก็ดีนะครับ ใช้กรรไกร หนีบดีกว่านะครับ มันจะได้ไม่ช้ำนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวว่าเชื้อราจะเข้าอะไรนะครับ นะครับ มันไม่เข้านะครับ มันไม่เข้าหรอกนะครับ มันไม่เข้าง่ายๆหรอกนะครับ นะครับอย่างนี้ครับ เอาออกเลยนะครับ เนี่ยครับ เอาให้มันแบบว่าโปร่งๆโล่งๆนะครับ จะได้ไม่เป็นที่หลบซ่อนของ ของแมลงนะครับ ส่วนกิ่งที่มันมี มีมีผลนะครับ มีเม็ดก็เอาไว้นะครับ เอาที่เฉพาะไม่มีเม็ดนะครับออกแบบกิ่งข้างล่างแบบนี้นะครับ เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนี่ยครับกิ่งนี้นะครับ เนี่ยชี้ดี่ลงข้างล่าง ปลายชี้ดี่ลงข้างล่างแบบนี้นะครับ เอาออกเลยนะครับนะครับ เนี่ยเลยนะครับ นะครับ เอาออกเลยนะครับ เพื่ออนาคต นะครับ ต้นพริกจะได้มีอายุที่ยืนยาวขึ้นนะครับ และก็ปราศจากนะครับ พวกโรคภัย พวกแมลงนะครับ ที่จะมา เพาะขยายพันธุ์นะครับ เนี่ยครับเอาออกเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับเอาออกได้เลย นะครับ นะครับ ดูเอานะครับว่ากิ่งไหนมัน เหมาะ แก่การเก็บเอาไว้นะครับ กิ่งไหน ไม่ควรเก็บเอาไว้นะครับ ก็ดูเอานะครับว่า อ่ามัน อ่ามันมัน อะไรยังไงนะครับ ทุกท่านก็ไม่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 จำเป็นต้องมาทำแบบผมก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะเก็บไว้ก็ ก็แล้วแต่นะครับ ก็เก็บไว้ได้นะครับนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องเอาออกทั้งหมด ก็ดูเอานะครับที่ความเหมาะสมนะครับ ดูเอาที่ความเหมาะสมนะครับว่า สมควรหรือไม่สมควรเหมาะหรือไม่เหมาะนะครับ แต่ตามจริงก็ต้องควรโล่งๆนะครับ ไม่ควรรกทึบมากเกินไปนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ารกทึบมากเกินไป พวกมดแมลงอื่นต่างๆ ก็มาชุกชุม นะครับ โดยเฉพาะมดนี่ก็จะเอาเพลี้ยเอาอะไรมา ขึ้น มาขยายพันธุ์บนต้น นะครับ แล้วก็จะทำให้ เกิดพวก โรคไวรัสโรคอะไรนะครับ สร้างความเสียหายนะครับผม เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยนะครับไลฟ์บ้านนาชาแนลนะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับ นำคลิปดีๆนะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกัน นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ